ตอนนี้นะครับเรามาดู Oppo Find X8 กันนะครับ อ่ะ Find X8 Pro อ่า ก็ได้มาดูนะครับ ก็จะเป็นสี สี สีฟ้า สีเขียว อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะ ก็จะมีกล้องสี่ตัว วันนี้ให้ดูแบบเร็วๆนะครับ ก็จะมีปุ่ม Alert Slider ด้านข้างด้วยนะ ด้านล่างก็เป็น Type C นะครับ มีลำโพง ช่องใส่ซิม ใส่ได้สองซิมนะตัวนี้ แล้วกล้องหน้านะครับ แล้วด้านบนก็เป็นช่องไมค์เนาะ ไมค์กับ ไอ อาร์ Buster นะครับ แล้วก็ด้านหลังกล้อง Hasselblad นะ อืม แล้วก็มีไฟแฟลชนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับเสียง เปิดเสียง เปิดปิด ก็ตัวนี้เป็น Dimensity เก้าพันสี่ร้อย เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเทสกล้องดูดีกว่า อ่า นี่ ตัวนี้มันจะมีปุ่มนี้ด้วยนะนี่ ปุ่มเปิดกล้องนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดู เรากดสองทีเบาๆ มันกดลงไปไม่ได้นะ เหมือนแบบกดเฉยๆ เหมือน iPhone มันจะกดลงไปได้ใช่ไหม แต่ตัวนี้คือแบบแตะเนาะ แล้วก็ถ่าย ถ่ายตรงนี้ก็ได้ หรือว่ากดข้างๆก็ได้นะครับ เราจะมาดูเรื่องปุ่มนี้กันดีกว่า นี่ มันก็จะใช้ซูมได้นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ ศูนย์จุดเก้า ก็ค่อนข้างเร็วอยู่นะ อืม กดถ่าย อ่า กดถ่ายนะครับ อืม ซูมออก กดถ่าย ซูมเข้า ก็กดถ่ายนะครับ มันค่อนข้างเร็วนะ มันกะยากอยู่นะเนี่ย อ่า อ่า ตรงนี้มีต้นไม้ เดี๋ยวไปดูต้นไม้นะครับ อืม แต่ลอง อันนี้สองเท่าเนาะ เดี๋ยวร่วงว่ะ เดี๋ยวร่วงก็โดนเขาเก็บเงินนะเนี่ย เอาลองซูม ตัวนี้จะซูมได้สูงสุดที่ มานี่ดีกว่า ซูมสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่านะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าเป็นยังไง ซูมไปตรงไหนวะเนี่ย อ่า มีคนยืนอยู่ สรุปใช้ไปใช้มาผมว่าปุ่มนี้แหละกดง่ายกว่าเนาะ ถ้าจะมานั่งเลื่อนอย่างนี้มันค่อนข้างยากเลย จะไปทำเหมือน iPhone ใช่ แต่ว่าก็เท่ดีนะ ผมว่า แล้วก็มาดูโหมดโปรนะครับ กับปุ่มกล้อง ก็ ก็ใช้ปรับอะไรไม่ได้นะครับ ก็จะใช้ปรับซูมเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ปรับอันอื่นนะ อันอื่นก็ต้องปรับในหน้าจออยู่นะครับ อ่า อันนี้ก็ มาเล่าให้ฟังนะครับ สมมติเข้าไปปุ๊บ เลื่อนไม่ไปนะ เลื่อนไม่ไป มาดู เฮ้ย เลื่อนได้ว่ะ หรือว่ามันออโต้อยู่ อ๋อ เลื่อนไม่ได้นะครับ เลื่อนไม่ได้ ค่า E มันก็จะเป็นการเลื่อนซูมเอานะครับ อันนี้ ใช้ไม่ได้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น Mediatek Dimensity เก้าพันสี่ร้อย นะ อ่า Color โอ เอส นะครับ Color โอ เอส สิบห้า อ่า มีอะไรใหม่บ้าง เดี๋ยวเรามาดู ก็ หลักๆ ก็ต้อง โอ้โห ปุ่มมันอยู่สูงนะตัวนี้ ขึ้นไปสูงไปหน่อย อ่ะ มาดูหน้าล็อกนะครับ ก็จะแต่งได้ เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน อ่า Wallpaper and Style นะครับ อันนี้ My Theme อ๋อ นี่ไงเลือกได้อย่างนี้เลย นะครับ Color โอ เอส สิบห้า นะ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งแบบเต็มๆเลย วันนี้ ขอเขามานั่งเล่น นะครับ เราจะสามารถแต่งได้ไหม ก็ เปลี่ยนตัวหนังสือนะ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีก็ได้ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนทั่วไปนะ ยี่ห้ออื่นเขาก็ทำได้หมดแล้วเนาะอย่างนี้ เราก็ลองดู อ่า เปลี่ยนกลับให้เขาก่อนนะ เดี๋ยวเขาด่า แล้วก็เลือกหน้าจอหลัก ก็เลือกธีมสี อ๋อ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัว Honor สองร้อย เนาะ ที่ใช้ได้ Wallpaper ให้มาก็ สวยนะ ใช้ได้เลย อ๋อ แล้ว Wallpaper ก็เลือกเป็นแบบเบลอหลังอะไรอย่างนี้ ก็คือเหมือน Xiaomi นะ อันนี้ผมว่า อ่า ลองดู นะครับ หน้าจอล็อกก็เลือกได้เอาแบบไหน แล้วก็อาจจะมี More Theme นะครับ Always On ก็ทั่วไปนะ อันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ที่อยากมาดูตัว Find X8 Pro ก็ที่ประมาณนี้แหละครับ ก็คือไอ้หน้าจอล็อกอันใหม่เนาะ แล้วก็อันนี้ เฮ้ยมัน ก็ดูสวยขึ้นนะ ดูสวยขึ้นนะครับ เราใช้เลื่อน เออ เออ ใช้ได้ ใช้ได้ ดูดี อ๋อ ก็จะเลือกเป็นสองข้างได้แล้วนะ สำหรับ Oppo ปกติเมื่อก่อนจะลงมาอันเดียว หรือว่าจะเป็นคลาสสิกก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบแบบคลาสสิกมากกว่านะ เพราะว่าชอบเปิดสลับกันเนาะอันนี้ แล้วมีเรื่องอะไรอีก อ่ะ เดี๋ยวผมถ่ายภาพตัวอย่างแล้วเดี๋ยวผมลงให้ดูแล้วกัน นิดๆหน่อยๆนะ สำหรับตัว Find X8 Pro
I'm a mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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 . I'm a mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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 . I'm a mighty, I'm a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  mighty.
สวยไหม ก็โอเคเนาะ สวยดีเนาะ ก็จะมีกล้องซูมแค่ตัวเดียวเนาะ แบบซูมไกลๆอ่ะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นเทเลห้าเท่ามั้ง เนาะ ไฟแฟลชอยู่ข้างนอกนะครับ อันนี้ก็เป็นสีเขียว สีนี้ก็สวยนะ เครื่องมันบางนะครับตัวนี้ก็จอก็โค้ง นิดเดียว นิดเดียวเลยนะ เรียกว่าแทบจะไม่รู้สึกเลย ข้างบนก็เหมือนกัน ข้างบนข้างล่างก็โค้งนิดเดียว นิดเดียวมากๆจริงๆนะอันนี้ อ่า ถ้าสมมุติเราปิดอยู่นะ เราลองกดปุ่มนี้ดู สองที เอ้ย เปิดกล้องเลย เห็นไหม กดอีกทีนึง กดทีเดียวเป็นไร กดค้าง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า ก็กดสองทีเปิดกล้องแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆอื่นๆก็คงไม่มีอะไรแตกต่างเนาะ ก็คงเหมือนกับ Find เอ็กซ์ เจ็ด Ultra ถ้าใครใช้กล้องตัวนี้นะครับ ก็คือเหมือนเซ็นเซอร์จะเป็น แอล วาย ที แปดร้อย เนาะ มันก็จะยัง มันก็จะยังสู้ไอ้ตัว Find เอ็กซ์ เจ็ด Ultra ไม่ได้อยู่ดีนะ ก็แต่ว่ามันได้ปุ่มนี้ขึ้นมาไง แล้วก็ตัวเครื่องก็จะบางลงด้วย อ่า โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็กำลังจะเข้าไทย เดี๋ยวผมถ้าขอไอ้ Find X8 ได้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เริ่มมาแล้วใหม่เต็มเลยปีนี้บอกแล้วนะ อ่า Find X8 Pro ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า Dimensity เก้าพันสี่ร้อย ก็คงไม่ได้มีอะไรใหม่มาก ก็จะแรงขึ้นแค่นั้นนะครับ การเล่นเกม นี่ถ่ายรูปนิดเดียวก็มีอุ่นๆแล้วนะ นิดนึงแล้วนะ ก็อ๋อ แล้วก็จะมีเรื่องของ เอ ไอ เนาะ เอ ไอ ที่ช่วยแต่งรูปอะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองดู เอ ไอ กันด้วยดีกว่า ไหนๆก็ดูได้ก็ดูให้ครบนะ สมมุติเราเอาเป็นตัวรูปนี้นะ เขาก็ดูรูปกันอยู่ ไม่เอา อ่า รูปนี้ก็จะเบลอนิดนึงนะครับ เราใช้ซูมเอาเนาะ Edit ดู เป็นเมนู เอ ไอ Editor เลยนะครับ ก็เอาเป็น โฟร์ เค Clarity นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาดู เป็นไง ชัดขึ้นไหม ก็ไม่เท่าไหร่นะ กิมมิกเนาะ กิมมิก กิมมิกนะครับ กิมมิก อันนี้ แล้วก็ unblur นะครับ remove อันนี้ก็ลดสะท้อนนะครับ เงากระจก แต่ว่าหาไม่เจอหรอก เพราะไม่ได้ถ่ายสะท้อนนะครับ unblur นะครับ ก็จะทำให้ภาพคมชัดขึ้น ในตัวนี้ก็จะเหมือนกับ Realme ที่ผมเคย รีวิวให้ดูแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้เนาะ ก็จะมี เอ่อ มันก็จะทำให้ภาพเคลียร์ขึ้นนะ เออ ก็คล้ายๆกันนะผมว่า ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ ก็หลักๆที่ เอ ไอ ก็จะมีสี่อันนะครับ ทำให้ชัดขึ้น แล้วก็ เอ ไอ Eraser เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ใช้กันอยู่ แล้วก็จะมีเป็น Unblur Remove Reflection นะครับ อ่า เงาสะท้อนเวลาถ่ายผ่านกระจก และหลักๆอื่นๆก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ ก็กำลังจะเข้าไทยแล้วเนาะ เป็นไงบ้างครับ สวยเนาะ บางดี ผมบอกเลยบางมาก ใช้ได้ อ่า มาดู Find X8 กันบ้างนะครับ ตัวธรรมดาตัวนี้กล้องก็จะเล็กหน่อยนะครับ ตัวก็จะเป็นจอแบนหน้านี้ก็จะมีปุ่ม Alert Slider เหมือนกันนะครับ ด้านล่างเป็น ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ ลำโพงใส่ซิมนะครับ ด้านบนก็เหมือนกันนะ อินฟราเรด ไมค์ แล้วก็อาจจะเป็นลำโพงด้วยเนาะ ตัวนี้ แล้วก็มีกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ตัวนี้ก็ ให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วกันแค่นั้น เพราะว่า เราดู เอ็กซ์ แปด Pro ไปแล้วเนาะ เรื่องกล้องก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้แต่จะซูมได้สูงสุดที่ สามสิบ เท่านะครับ เพราะว่าไม่มีเลนส์ Periscope เนาะ อ่า เดี๋ยวเอารูปไปลงให้ดูแล้วกันนะครับ
I'm a mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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 . I'm a mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  Mighty, I'm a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  mighty, I'm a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 . I'm a mighty.
อ่า Find X8 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอแบนนะเหมาะเลยสำหรับคนที่ชอบจอแบน ส่วนตัวเครื่องก็ขนาด จับแล้วมันรู้สึกว่าเล็กกว่าตัว หกจุดเจ็ด ตัวอื่นๆนะตัวนี้ อ่า ก็แจ้งให้ทราบตามนี้ก่อนนะครับ ไฟแฟลชก็อยู่ด้านนอกจะมีกี่เลนวะตัวนี้ มี สาม เลนนะ ข้างล่างนี้มันจะเป็นเซ็นเซอร์นะ พวกเซ็นเซอร์ ไม่ใช่เลนส์นะครับ ก็จะมีเลนส์หลัก เลนส์ซูม เลนส์วายนะครับ เป็น ห้าสิบ ล้านเหมือน เป็น ห้าสิบ ล้านหมดเลยเหมือนกันนะตัวนี้ อ่า ก็อื่นๆก็จะเหมือนกันครับ แค่ไม่มีปุ่ม แล้วก็เป็นจอเรียบ แล้วก็ตัวกล้องที่ระยะเลนส์น้อยกว่านะครับ คุณภาพ แล้วก็เซ็นเซอร์ที่ใช้ตัวนี้รู้สึกว่า แอล วาย ที นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Find X8 ก็ไม่มีอะไรพูดเยอะเนาะ ให้ดูแค่รูปลักษณ์ภายนอกแล้วกัน แล้วก็ใครตัดสินใจยังไงก็ลองดู ส่วนความลื่นนี่ก็ไม่ต้องห่วงมันลื่นอยู่แล้วแหละเนาะ Dimensity เก้าพันสี่ร้อย นะ
I'm a mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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  mighty, I'm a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 . I'm a